สวัสดี มีความสุขจ้ะพี่น้อง ดูคริสต์มาสจะมาถึงแล้วจ้า หนาวก็เริ่มหนาว บางเมืองหิมะก็ตกแล้วจ้ะ ช่วงนี้คนก็ออกมาช้อปปิ้งคริสต์มาสมาร์เก็ตกันค่ะ มาหาซื้อของไปตกแต่งบ้าน มาหาใช้เงินล่ะจ้ะ เว้าง่ายๆ แตกบึมๆอยู่คนก็ได้ ว่าแม่นงานทุ่งศรีเมือง ของขายกับพวกตกแต่งต้นหมากต้นไม้ตกแต่งบ้านงานคริสต์มาสล่ะพี่น้อง ทั้งของกินทั้งของใช้ทั้งของตกแต่ง เป็นช่วงฝรั่งเขาใช้เงินกันจ้ะช่วงนี้ ให้ภาพเล่าเรื่อง มื้อนี้ก็จักองศา 1 องศาจ้ะ ยังบ่ทันได้ติดลบเทื่อ หนาวเติบอยู่ คนก็มาหาซื้อของกันพี่น้อง ผู้บ่าวผู้สาวผู้ลงผู้เฒ่า ส่วนมากจะเป็นผู้เฒ่านั่นล่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นจะมาซื้อของไปประดับคริสต์มาสกัน คู่รักวัยใสก็มี แล้วแต่ ให้ภาพเล่าเรื่องนะคะ เห็นคนหลายๆแล้วคิดฮอดงานกาชาดอยู่เมืองไทยเนาะ งานกาชาดบ้านเรา งานประจำปี งานทุ่งศรีเมือง งานไหมขอนแก่น อิหยังจั่งซี้ อนุสาวรีย์ชัยปราบฮ่อ หนองคายจั่งซี้
Oh, brownies.
เอาซื่อๆเด้อ ประเทศพวกตกแต่งหรืองานอิหยังต่าง เมืองไทยจัดดีจัดงามกว่าพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นในห้องในห้าง ขนาดประเทศไทยน่ะไปเบิ่งโลดงานคริสต์มาสจั่งซี้ก็จัดสวยงาม จัดสวยงามกว่าอยู่เมืองนอกพร้อม ตามที่ข้อยเห็นว่า เพราะว่าเทศกาลใดคนไทยก็จัดอลังการอยู่แล้วอยู่เมืองไทยน่ะ ตามห้างตามถนนหนทางจั่งซี้ ตามโรงแรมจั่งซี้เขาเจ้าตัดแบบเลิศอีหลีอยู่เมืองไทยน่ะ ไม่เป็นหนึ่งรองใครเลยเรื่องงานประณีตงานแบบโชว์ งานแบบสวยงามนะ ไทยนัมเบอร์วันเลยแหละ โดนัทเป็นตาแซ่บแซ่บพี่น้อง ย้านน้ำตาลขึ้น ย้านน้ำตาลขึ้น เป็นคนบ่ค่อยกินของหวานปานใดเดะพี่น้อง แต่ว่าห่าลางเทื่อโดนโดนก็คิดอยากกินอยู่ แม่นพากันซื้ออิหยังแหน่บุล่ะ เขาเจ้าก็ย่างเลาะคือเรานี่ล่ะทุกคน มักอันใดก็ซื้ออันนั้น ข้อยก็ย่างเลาะซื่อซื่อดอกบ่ได้ซื้อหยังดอก เพราะอยู่บ้านบ่เคยตกแต่งนำเพิ่นจักเทื่อคริสต์มาส จักปีจักปีพ่อใหญ่ก็บ่สนใจ <laughs> พ่อใหญ่เลาบ่ค่อยซีเรียส แนวบ่มีญาติเนาะจ้ะ บ่มีเด็กน้อยบ่มีญาติมาหา อยู่กันสองตายาย ก็เลยบ่จัด บ่ตกแต่งหยัง
เบอร์เกอร์ขายดีมากเลยคิวยาวไปถึงโน่น
บ้านอื่นเขาเจ้าตื่นเต้นแต่จะได้
แซ่บบ่สาว
คริสต์มาสปีใหม่ บ้านข้อยนี่ซื่อซื่ออยู่ <laughs> กับพ่อใหญ่สองคนซื่อซื่ออยู่ เทศกาลใดก็ซื่อซื่อคือเก่าอยู่ เทศกาลใดก็อยู่แต่บ้านคือเก่า <laughs> ออกไปก็ขี้คร้านมันหนาวพี่น้อง จักสิออกไปหาผู้ใด แล้วก็ออกไปจั่งซี้ก็ไปย่างย่างแล้วก็กลับ บ่มีหมู่เดะ หมู่คนไทยก็อยู่คนละเมืองคนละหม้อง กระทั่งเขาเฮ็ดการเฮ็ดงานนำ
Sorry.
บ่ว่างอีหลีบ่ได้พ้อกันเดะพี่น้อง คนไทยอยู่เมืองนอก ต้องว่างต้องนัดกันอีหลีค่อยได้พ้อกัน เพราะว่าต่างคนต่างอยู่คนละเมือง ต่อให้อยู่เมืองเดียวกันก็ต่างคนก็มีครอบครัวแม่นบ่ล่ะ อยู่นำลูกนำเต้ายากนำลูกนำเต้าแหน่ นำงานแหน่ นำการแหน่ จั่งซี้แหละชีวิตคนอยู่ต่างแดน โดนโดนพ้อกันเทื่อหนึ่ง พ้อกันยามใดก็กินตำบักหุ่งข้าวปุ้นนั่นแหล้วขาดบ่ได้ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม เขาเจ้าชอปปิงเมื่อยแล้วก็มานั่ง